สวัสดีค่ะมาเจอกับช่องมินาา้นพยาพยาชาแนลนะคะวันนี้มากับเมนูยำไก่ยำไก่ใส่หัวปีนะคะแล้วก็เมนูเด็ดเดอันนี้ก็คือไข่มดแดงนะคะอยู่คุยแล้วหูยาอุอ้ออันีโปสุโปมาจ๋าเออคือคือไงนี่โปไขเ่เน้นๆนะคะนี่แล้วเราก็มากินกับข้าวเจ้านะคะมากันเลยค่ะ เรามากินไข่ก่อนไข่มดแดงนะคะนี่คำใหญ่ใหญ่อืมอร่อยอร่อยม,มากไม่มีอะไรอร่อยกว่าไข่มดแดงแล้วนะคะนี่ nhâm cải xay hùa ngon lắm, nên เนื้อไก่กับเนื้อหัวปีนะคะมันเข้ากันหมดเลยนะคะเราเราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนหัวปีอันไหนอันไหนเนื้อไก่นะคะอืมินนิด,นด

อืไข่มดแดงเริ่มเริ่มจะมีน้อยแล้วนะคะอาชีพเป็นรังอยู่ก็เริ่มจะเป็นตัวตัวแม่หมดแล้วนะคะไข่ไม่ค่อยมีแล้วเริ่มหายากแล้วค่ะ

我好我乌江肯定要过过了才能乌江的江，不过个乌江江啦，哪里哪里那个海洋，嗯，看不得。 อันนี้มาแบบไข่เน้นๆนะคะไม่ได้ใส่ไข่ไก่มาด้วยไข่เน้นๆจุกๆไปเลยค่ะ

ยำเองค่ะส่วนหัวปรีก็คุณแม่เอามาให้นะคะคุณแม่เอามาให้ก็เลยถืยโกาดยำไก่กินซะเลยค่ะอื้อ ถ้าแบบนี้เป็นตัวนางพญาแล้วนะคะ ันนี้กินไข่จุกๆไปเลยนะคะเต็มถาด ม,มีความแตกในปากมันมันหวานๆสุดยอดมากค่ะอือ ไม่ไหวอ่เริ่มอิมอ่มแล้วอิ่มแล้วนะคะเริ่มไม่หมดอมื้มอร่อยมาก ไม่หมดนะคะเหลืออยู่นิดนึงอิ่มแล้วอะแต่ไข่เนี่ยอร่อยมากก่อ,อนหน้านี้ไปเก็บชามาไปเก็บชาไล่ตัวเองนะคะไปเก็บชามาสามวันโโห,หมดส้มนี่ขึ้นเต็มตัวเลยะคะ่ะ รู้สึกว่ากัดตัวนึงนี่เต็มตัวหมดแล้วอ่ะหืมกัดเจ็บมากแล้วลอัอเลสนอนะบนายาสมนนอโอ้ดูหัวจาเลายอบุยาวหมก็เจาจา yêu là hút đá nhả ra, đi mà mà tôi đá nhả ra nữa nghe, lát đặc biệt gì cho mẹ là gì mà gọi là gì mà gọi, béo béo rồi, nó té té rồi, chắc không có lên chắc không, té khay nhà chắc không này, lên chắc không phải ở phòng luôn chứ tao này, nghe là té té tới rồi, có cái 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 có gì cái cái A ho a o ko la o i tu do la sa chu da nya nu ni na su na o na sa ko le ma di jam le do do le do mi na ph lo se ja xika ga nya ga na sa do le nu la ba ze le mo nya na sa lo lo a ho ko le nya di lo na nyu na chi mo ga si ko a mi mo ga na a ju bi ma jo la si mi a nyu na na sa mi a ju bi yo ha ma jo nya โอ้ยยี่อยากเลยนะอยจ่บิจเจ้าแล้วอยู่บาจจจจอจจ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 นจจจจนจจจจจจจเจจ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 นจจจจจมจจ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 จ่จจนีจจจุจจจจะจจจนจจจจจจน่จจจจลจกัน่จจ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 จะจจจจจจมจจจจจเนจจจสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ